จัสตินมาที่เอดีดี เปิดลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับเอดีดีต้องเก็บบอลอยู่ครับ
Gallops forward. Mavididi, some uh, good covering defending again.
มาใหม่ที่จัสตินครับไม่ไม่มีใครมาลองบอลเลยครับ
Last couple of minutes, Leicester have looked a little more lively.
จัสตินตรงกลางมีริคาโดครับให้หรือเปล่าครับ ยัดมาตรงนี้เอดีดี ปล่อยดิบฮอหลุดอ้าวไปก่อนขอโทษฮอยิงเรียบร้อยกันเลยต้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากดิวฮอครับโอ้สอดมาแล้วได้ครับเนี่ยนะฮะฮอเท่เลยครับอ่ะหนึ่งศูนย์กับหัวใจมาหน่อยครับฮอบอกขอเสียงหน่อยอ้าวทุกคนได้หนึ่งประตูครับเลสเตอร์ครับนำไปแล้วก็จากดิวฮอนึกว่าไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ต้องชมครับ
And it's
วาร์ดี้คือจับไม่โดนเลยดิวฮอสอดมาดีครับหนึ่งศูนย์หัวใจกันมาครับ รอตั้งนานครับกว่าจะได้ครับในนาทีที่
In Leicester's
หกสิบพอดีครับ หัวใจมาหน่อยครับ
Exact finish
หัวใจคนละหนึ่งดวงมาหน่อยครับ
And sweetly
โอ้โหนึกว่าจะไม่มาครับมาจนได้เนี่ยเอดีดีจ่ายแล้ว วาร์ดี้จับไม่ออกเขาสไลด์แล้วฮอวิ่งมาเก็บนี่แหละครับฮอคือมีจุดเด่นเรื่องนี้ครับ
Frustrated whether
ช่วงนี้ต้อง ยังไงต้องพึ่งดิวฮอครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหัวใจมาหน่อยครับปลดล็อก ได้แล้วครับต่อจากนี้ไปครับมาแต่รับก็รับมาครับ สำหรับทางด้านของ
In an advanced
อ่าเปซันนอตเองครับรับมาเลยครับริคาโด
Ricardo again.
ไปกับบอลฟาสโอ้ฟาสเติมเกมเลยฮะ
Pass.
ฟาสมาที่ริคาโดอีกครั้งหนึ่งครับ
To help it on to Dewsbury
จ่ายไปตัวย้อยฮอมีพื้นที่ฮอแล้วก่อนไปโทษไปที่วิดเฟรดเอ็ดดี้จิ้มไปจอจอช่วงยิงสองศูนย์ครับล้ำหรือเปล่า ไม่ล้ำหน้าครับเลสเตอร์ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์กันจากอีเฮนาโชครับว่าหัวใจมาหน่อยครับโอ้โหจังหวะนี้นึกว่าล้ำหน้าครับทำสวยมากๆครับสองศูนย์ครับเรียบร้อยครับเลสเตอร์เราครับอ่าลูกนี้อีเฮนาโชครับ ขอขอนะครับ สองศูนย์ครับ หัวใจมาครับหนึ่งดวงครับอีเฮนาโชครับ ทำให้ทีมนำสองประตูต่อศูนย์ครับสุดยอดครับ
Coming from the opposition. Are they
โอ้โหดูนี้ต้องชมเลยครับว่าริคาโดจ่ายต่อให้กับดิวิดฮอลแล้วฮอเองรอจังหวะครับจ่ายไปที่เอ็นดีดีแล้วพาสจังหวะเดียวให้กับนาโชแปรโล่งๆเข้าไปครับ สองประตูต่อศูนย์ครับเลสเตอร์นำครับ เนี่ยครับ ป้ายมาแล้วนาโชอยู่ในพื้นที่พอดีพอดีครับ โอ้ในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
Cross himself, but he knew
นาโชยิงให้ทีมนำครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
in front of the challenge.
สบายแล้วทุกคนสามแต้มเป็นของเราครับคือฮอนี่เป็นตัวทำเลยครับทุกคนถ้าใครบอกว่าฮอไม่ดีตอนนี้คือไม่ใช่ครับต้องมันต้องมีตัวแบบนี้ครับ ตัวหลังมาปรับตัวเองดีขึ้นครับ
Huge part of that.
โอ้ศูนย์ไปแล้วครับตอนนี้ก็สามแต้ม สบายสบายครับ
Suspicion of offside.
เลสเตอร์เราครับไม่น่าพลาดแล้วฮะ
Pretty adamant it wasn't.
โอ้โหก็มาจนได้ครับ นาโชจะอีกสักดอกไหมครับนาโช ของผ่านผู้เล่นเปสตันน็อตเอ็น
Nacho, and how
แล้วเปิดออกไปทางด้านขวาไม่ล้ำหน้าครับเก็บลงได้ครับที่
outside of his left
ออกไปตั้นเปิดจังหวะเดียวครับนาโชได้ยิงจ่อๆโอ้โหดิบรอสามเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์โอ้โหลูกนี้ต้องชมเลยว่าออกไปตั้นเปิดบอลนิ่งมากๆสามศูนย์ครับเลสเตอร์ได้ประตูปิดกล่องครับ
equal.
The best ever start
หัวใจมาเลยสามศูนย์ครับจากทางด้านของคีเรนดิวบรีฮอลครับอื้อหือยอดเยี่ยมครับ
to a championship season. twenty-seven points
โอ้ต้องชมว่า
from ten
มาร์คออบิตันเปิดมาแล้วนาโชยิงจังหวะแรกไปติดเซฟเฟดดี้วูสแมน
matches.
Beautiful stuff.
ครับก่อนที่จะเป็นทางด้านของคีเรนดิวบรีฮอลซ้ำเข้าไปดาบ สองครับ
We're mulling things over and we're
สามประตูต่อศูนย์ครับฮอเหมาสองประตู
saying perhaps they could do
ในเกมนี้ครับ man of the match แน่นอนครับ ก็ต้องชมแต่นาโชครับว่าแก้ปัญหาสถานการณ์ต่อหน้าแล้วเปิดข้ามมาให้กับมาร์คออบิตันครับ
playing with more zest and
ก่อนที่ออบิตันจะเปิดข้ามไปให้กับทางด้านของ
panache.
อีไฮนาโชยิงจังหวะเดียวเลยครับไปติดเซฟเฟดดี้วูสแมนแล้วเด้งมาเข้า ทางทางด้านของ
Sublime stuff it was. Kelechi Iheanacho off
เคนดิบริฮอลซ้ำเข้าไปไม่ เหลือซากครับเลสเตอร์นำสองสามประตูต่อศูนย์ครับเนี่ยฮะ
the pitch at the start of the game. Makes his entrance,
ฮอก็ละเอียดยิบเลยครับ
makes his impact, doesn't he, there?
โอ้วันนี้สองประตูครับดิบริฮอลฮะ
And beautiful ball out. Marc Albrighton, what an introduction from him. First time he had the ball at his feet.
นาทีที่แปดสิบเก้าครับฮอทำได้ ครับสาม
Trademark cross, picked out his man.
ประตูต่อศูนย์ครับ
Iheanacho with the strike. Keeper Woodman saves it.
โอ้โหหัวใจมารัวๆเลยครับอย่างนี้ก็สาม
Keeper Woodman saves it.
แต้มนะ
Hall tucks it away very neatly.
ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วครับ ลุ้นแค่ว่า
What's that, goal number five?
จะจบตอนไหนครับ
Dewsbury Hall of the season.
คือมาร์คออบิตันเปิดบอลเหมือนจับวางครับนิ่งมากๆครับนาโชไม่ต้องจับ
Yep. They're at Sheffield United top club from two thousand and five,
เลยครับยิงได้แต่ว่าไปติด เซฟนะ จริงๆถ้านาโชยิงเข้าจะสวย
winning nine of their first ten games.
มากครับ แต่ฮอก็ให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมครับ ทั้งนา โชแล้วก็ทางด้านของมาร์คออบิตันครับ
One point better than Q P R managed in, uh, in twenty ten.
อาจจะเห็นข้อดีจากออบิตันในการเล่นเกมสวนกลับนะครับตามลักษณะนี้
Sonko. Yes, we know the quality
สามศูนย์ครับเก้า สิบนาทีเศษแล้วครับ
and the resources, but
อยู่ในช่วงทดเวลา บาดเจ็บดูว่าผู้
a whole new team, really, a whole new way of playing.
ตัดสินจะทดกี่นาทีครับ
And
สุดท้ายแล้วเลส เตอร์ ก็ทำได้
as we uh,
ครับ
a minute into four.